คุณจะรวยมากหรือรวยน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะรวยไหมพิมพ์เอาไว้เลย คุณเคยรู้สึกว่าคุณจะรวยบ้างไหมคุณจะมั่งคั่งและประสบความสำเร็จไปตามระดับความรู้สึกที่ดีๆของคุณ The power of your feelings how you feel today วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรอาจารย์บอกเลยว่า ถ้าคุณสามารถค่อยๆที่จะเรียนรู้ที่มีการเป็นเป็นคนที่มีความรู้สึกที่มันทรงพลังยอดเยี่ยม ที่จริงแล้วเนี่ย ความรู้สึกของคุณ คือ คุณภาพคุณคือมนุษย์แห่งความรู้สึกชีวิตของคุณจะได้ดีหรือไม่ได้ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าโดยธรรมชาติแล้วอ่ะคุณมีคุณมีมาตรฐานในการที่จะรู้สึก ยังไงต่อวันเวลาของคุณ แต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่ตอนที่คุณตื่นมาเนี่ย คุณ รู้สึกยังไงกับวันใหม่บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าคุณตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณเคยไหมที่คุณมีความรู้สึกพิเศษพิเศษเช่นคุณรู้สึกว่าวันเนี้ย จะต้องมีข่าวดี คุณเคยเกิดความรู้สึกล่วงหน้าที่มัน มันเป็นลักษณะว่า มันจะต้องโชคดีหรือว่าวันนี้คุณจะรวย วันนี้คุณจะรวยคุณเคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนไหมอาจารย์เดาว่าคุณต้องเคย คุณอธิบายไม่ได้หรอกว่าทำไมแต่ว่าคุณรู้สึกได้ก่อน ที่เรื่องราวจริงๆมันจะบังเกิดขึ้นอาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่าเวลาชาวอินเดียนแดงเขาจะขอฝนให้ตกเนี่ยเขาจะ feel it rains ก็คือเขา รู้สึก รู้สึกว่ามันตก เห็นไหมถ้าหากว่าคนอินเดียนแดงนะคนชนเผ่า อเมริกันเก่าแก่ที่อยู่ในอเมริกาก่อนที่คนผิวขาวจะมาค้นพบเนี่ยเขาสามารถจะรู้สึกว่าฝนมันกำลังจะตกเขาสร้างความรู้สึกว่าฝนกำลังจะตก เพื่อดึงดูดให้ฝนตกลงมานั่นคือเหตุผลว่าทำไมกฎแรงดึงดูดแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเวลามันอธิบายมันอธิบายเป็นเรื่องของแรงสั่นสะเทือน frequency นะ มันเป็นคลื่นอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่แน่นอนสำหรับมนุษย์ก็คือมันมีคลื่นของความรู้สึกคุณจะรวยมากหรือรวยน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะรวยไหมพิมพ์เอาไว้เลย คุณเคยรู้สึกว่าคุณจะรวยบ้างไหมคุณเคยรู้สึกว่าคุณจะจนบ้างไหมระวังไว้เลยนั่นไม่ใช่เรื่องดีนะในมงคลสามสิบแปดประการ ในมงคลข้อที่สามสิบหกเป็นมงคลข้อที่สนใจน่าสนใจมากคือมงคลข้อนั้นเขาจะบอกว่าอะไรเขาจะบอกว่ามีจิตที่ไม่โศกเศร้าแล้วจะเป็นมงคลมงคลแปลว่าลางดีลางดีอัปมงคลแปลว่า ลางร้ายเมื่อคุณมีความรู้สึกที่โศกเศร้าอยู่เนืองเนืองมัน ไม่เป็นมงคลมันเป็นอัปมงคลคือลางร้าย ลางร้ายว่าเรื่องไม่ค่อยดีมันนะกำลังใกล้เข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้าใจมงคลข้อที่สามสิบหกเนี่ย นะมีจิตที่ไม่โศกเศร้า คุณก็จะต้องนะคิดต่อนิดหนึ่งว่าทำยังไงคุณถึงจะมีจิตที่ ร่าเริง เพลิดเพลินมีความสุขสนุกสนานนี่เป็น สุดยอดมงคลเลยนะเพราะว่ามันคือลางดี มันคือกู๊ดไซน์ลางดี เวลาที่คุณอยากจะหยิบจับเงินแสนเงินล้านเนี่ย คุณจะต้องสร้างความรู้สึก ล่วงหน้า ว่าคุณ กำลังจะรวยหรือรู้สึกรวย พูดง่ายๆจิตที่ กำลังรู้สึกรวยรู้สึกว่าเงินมันจะไหลมาเทมาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่สำคัญมากบางครั้งมันก็ยากที่จะสอนนะฟังดีๆอยากจะรวยต้องรู้สึกรวยเอาไว้เรื่อยๆมันอยากจะรวยก็ต้องรู้สึกรวยนะอยากจะแข็งแรงต้องรู้สึกถึงความแข็งแรงเรื่องนี้สำคัญนะแต่คราวนี้อาจารย์จะบอกว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกโดยตรงเลยด้วยซ้ำไปก็คือจิตใต้สำนึกเนี่ยกำลังผลิต ความรู้สึกออกมาเรื่อยๆเวลาที่คุณ เนี่ย คุณเป็นปัจเจกเนี่ยคุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย บางครั้งพูดไปแล้วมันเหมือนขวานผ่าซากนะ คืออยากจะสำเร็จมันต้องรู้สึก รู้สึกว่าฉันสำเร็จ ไอ้ตรงนี้มันอธิบายยาก แม้ว่าแม้ว่าคุณคุณอาจจะบอกว่ามันมัน มันคืออะไรเสแสร้งไปก่อน <laughs> เสแสร้งไปก่อนนะเล่นเกมไปก่อน ทำราวกับว่าคุณสามารถรู้สึกถึงความรู้สึกสำคัญสำคัญเหล่านี้ วันนี้อาจารย์จะ สอนคุณให้คุณรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าความรู้สึกมันคือตัวบอกว่าคุณ คือมนุษย์ที่กำลังหายใจอยู่เข้าใจนะ ว่าคุณดำรงอยู่ถ้าคุณหมดความรู้สึกแล้วนะ ก็แย่เลยต้องระมัดระวัง โอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่านะมีจิตใจที่ ไม่โศกเศร้านะไม่หดหู่ซึมเศร้า ต้องมีความรู้สึกเพลิดเพลิน คราวนี้มีความรู้สึกอยู่อันหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่สำคัญมาก ความรู้สึกตัวเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า passion พิมพ์ไปว่า passion P A S S I O N passion เนี่ยมันเป็นความรู้สึกเนี่ยของการที่คุณเนี่ยรู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุณตื่นนอนมาเนี่ยแล้วมันมีความรู้สึกตื่นเต้นมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันสนุกที่คุณจะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะทำมันแล้วก็ทำมันทำมันอย่างสม่ำเสมอทำมันเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะความรู้สึกคลั่งไคล้นะหลงไหลในการที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตัดเสื้อผ้ายีนคุณก็ต้องมีความนะคลั่งไคล้หลงไหลนะในการที่คุณจะสร้างแฟชั่น นะเสื้อยีนกางเกงยีนคุณต้องรู้สึกนะรู้สึกถึงไอ้เจ้าตัว passion ตัวนี้ว่า เอ้ยฉันเกิดมาเพื่อทำอันนี้แล้วฉันสนุกกับมันมากเลยซึ่งไอ้ตัว passion เนี่ยมันหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่น้อยลงไปถ้าคุณมี passion นะจริงๆของจริงนะ ความรู้สึกนั้นจะเป็นความรู้สึกที่ วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะ more exciting than today ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้มันตื่นเต้นน้อยกว่าวันนี้แล้ววันมะรืนมันตื่นเต้นน้อยกว่าวันพรุ่งนี้นะคุณเตรียมเลย <laughs> แปลว่าความรู้สึกดีๆของคุณเนี่ยมันกำลังนะชิงดาวกำลังหดตัวจริงๆแล้วคนที่มี passion อย่างแท้จริงนั้นน่ะ จะรู้สึกดี นะอย่างน้อยเท่ากับเมื่อวานนี้หรือ more exciting คือตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นความรู้สึก real passion เลยเข้าใจไหมนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะโชคดีรู้จักจิตใจตัวเองรู้สึกถึงเงินก้อนใหญ่อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีมากเวลาที่คุณรู้สึกถึงเงินก้อนใหญ่เนี่ย ทำได้บ่อยๆไหมถ้าทำได้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเงินก้อนใหญ่ก็มาความลับทั้งหมดนั้นซ่อนอยู่ในจิตของมนุษย์คลังสมบัติอันไม่สิ้นสุดเนี่ยนะมันแอบซ่อนเอาไว้จริงๆแล้วหีบสมบัติไม่ได้ซ่อนอยู่ที่นอกตัวคุณนะมันอยู่ข้างในแต่คนจำนวนมากเข้าใจว่ามันอยู่ข้างนอกจริงๆมันอยู่ข้างในเวลาที่คุณเรียนหนังสือครูเนี่ยเขาไม่มาสอนเรื่องจิตใจเขาไม่สอนเลยนะเกี่ยวกับความเชื่อจิตใต้สำนึกเขาไม่สอนเพราะฉะนั้นมันก็น่าเห็นใจที่เราจะชินต่อการที่เราจะมองออกไปข้างนอก ภายนอกแล้วก็ คิดว่า เอ๊ะทำไงจะรวยได้นะ จริงๆแล้วการรวยมันเป็นเรื่องของคือเป็นเรื่องของ inner เป็นเรื่องของจิต จะว่าไปแล้วนะ จะว่าไปแล้ว ทุกทุกเรื่องเป็นเรื่องของจิตจำเอาไว้เลย คุณจะต้องรู้สึกรวยให้นานพอ ทำซ้ำๆ ตื่นเช้ามาเนี่ยหาจังหวะ จดจ่ออยู่กับความรู้สึกนั้นสักครู่หนึ่ง และแม้คุณจะลืมสิ่งนี้ไปเดี๋ยวก็กลับมา ก็จดจ่ออยู่กับอารมณ์บวก อารมณ์รวยสักครู่หนึ่ง ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าจิตของคุณนั้นจะน้อมนำเอารูปธรรมนี้ ความเป็นจริงนี้ให้เกิดขึ้นจริง คุณอยากจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านบาท Feel it ทำสมาธิที่จะสร้างอารมณ์ อารมณ์เศรษฐีร้อยล้านขึ้นมา ใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์นั้นสักครู่หนึ่ง เสแสร้งแกล้งทำรู้สึกแบบนั้นไปก่อน แล้วก็ทำมันทุกๆวัน ทำมันหลายหลาย moment หลายหลายชั่วขณะ ฉกฉวยโอกาสจับเวลานั่นโน่นนี่นิดๆหน่อยๆมา แล้วก็ค่อยๆนะ build build rich emotion ขึ้นมา นั่นคือความลับที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็เป็นมนุษย์แห่งอารมณ์ คุณคือมนุษย์แห่งความรู้สึก พลังนี้เป็นพลังที่นะไม่สามารถที่จะนะบรรยายได้หมดถึงความทรงพลังของมัน มันสามารถเสกได้เกือบทุกอย่าง มันเป็นพลังที่อุปมาเหมือนกับสามารถที่จะย้ายขุนเขา ย้ายภูเขาได้ จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกนะว่ามันมีหลายเรื่องที่อาจารย์อ่านมาและอาจารย์สามารถที่จะเข้าใจถึงอารมณ์และความรู้สึกนั้น เชื่อไหมว่าในสมัย นานมาแล้วเป็น เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนี้ เขาเป็นนินจา รับใช้นะพวกขุนนาง ในญี่ปุ่น แต่แล้วเนี่ย ชายหนุ่มคนนี้ก็ได้ทำบาปมหันต์อยู่เรื่องเรื่องหนึ่ง กล่าวคือเขาได้นะลักลอบเป็นชู้กับภรรยาของเจ้านายเขายังไม่พอเขา ได้ฆ่าเจ้านายเขา ถึงแก่ความตายชายคนนี้ถึงจุดจุดหนึ่งเขาหนี เขาถูกไล่ล่าและเขาก็สำนึกผิดอย่างแท้จริงเขารู้สึกเสียใจมากเลยถึงความที่ไม่ถูกต้องเขารู้สึกละอายใจรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มัน guilty ที่เกาะกุมใจเขาเขาหนีไปอยู่ในที่ที่แสนห่างไกล ไม่มีใครรู้จักแล้วเขาก็บวชเป็นพระเซนที่ที่เขาอยู่นั้นมีขุนเขาอยู่อันหนึ่งที่ขวางกั้นถนนทำให้ประชาชนนั้นจะต้องเดินอ้อมเขา ที่กันดารมากมันลำบากมากเหลือเกินเขาจึงคิดว่าเขา นะ จะใช้จอบใช้เสียมใช้ค้อนขุดอุโมงค์ ขุนเขา เพื่อเจาะทะลุเป็นอุโมงค์ผ่านไปตรงๆให้ชาวบ้านเมืองนี้ไม่ต้องเดินอ้อมภูเขานี้อีกเขาออกไปทำงานตั้งแต่เช้าจดมืดเพื่อที่จะขุดเจาะทุบตั้งแต่เช้าจดเย็นความรู้สึกของเขาที่อยากจะทำเพื่อคนอื่นเขาทำอยู่อย่างนั้น นะ อยู่ยี่สิบปี เขาแก่ไปยี่สิบปีแล้ววันหนึ่ง ลูกชายเจ้านายของเขาที่หนุ่มแน่นก็ตามมาเจอเขา นี่คือศัตรูตัวฉกาจคุณฆ่าพ่อฉันคุณต้องตาย เมื่อมาถึง พระเซนรูปนี้ได้บอกกับหนุ่มน้อยคนนั้นว่า ชีวิตของข้าเนี่ยนะข้ามอบให้เจ้า แต่ว่าอีกนิดเดียว อุโมงค์นี้ก็จะขุดทะลุแล้วลองคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ขุดอุโมงค์อุโมงค์นี้ยี่สิบปีพลังแห่งความมุ่งมั่นอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่แน่วแน่เขาอยากจะทำงานแก้ไขความบาปกรรมของเขา รับใช้ คนอื่น ชายหนุ่มเห็นว่า ในเมื่อผู้ชายคนนี้ก็ไม่หนี มันก็มาขุดอยู่ทุกวันเขาบอกโอเคเราใช้เวลาขุดอีกหน่อย ทำให้มันเสร็จเสร็จซะ เราจะได้มาลิ้มรสกับซามูไรของข้าพเจ้านะจะฟันให้หัวขาดกันเลยทีเดียว ชายหนุ่มจึงมาเฝ้า พระเซนรูปนี้ สุดท้ายแล้วผ่านไปอีกไม่นานนักมันก็ขุดทะลุจริงๆแล้วเกิดเส้นทางพิเศษลองนึกถึงแรงคนนะขุดอุโมงค์ ผ่านภูเขาเนี่ยเพื่อสร้างถนนเนี่ยให้ชาวบ้านผ่านเนี่ยยี่สิบปี เขาทำมัน แล้วเมื่อเขาทำเสร็จเขาก็เดินมาหาชายหนุ่มคนเนี่ยบอกว่า ท่านตัดหัวเราได้เลย เราพร้อมตายละ นะ เราทำผิดต่อพ่อพ่อของคุณ ฆ่าเราซะ คุณเชื่อไหมว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยนะ มันนะคุกเข่าลงแล้วเรียกอาจารย์เลย บอกว่าฆ่าไม่ได้ไม่สามารถจะฆ่าได้ เพราะว่าคุณไม่ใช่คนคนนั้นอีกแล้ว คุณไม่ใช่คนคนเลวคนนั้นอีกแล้วแต่ขอเป็นลูกศิษย์ช่วยสอนผมหน่อยดีกว่านะให้เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตคุณเห็นไหมว่าอารมณ์ของคนคนหนึ่งอารมณ์ที่สามารถรักษาอารมณ์นั้นอันนั้นเอาไว้ได้ยี่สิบปี นั่นน่ะมันเป็น super rich emotion อาจารย์เล่าเรื่องนี้คุณฟังเพื่อจะบอกคุณว่าเวลาที่คุณเนี่ย มีสมาธิตั้งมั่นกับอารมณ์รวยจะทำแป๊บเดียวแล้วเลิกได้ไหมคุณช่วยทำอารมณ์เนี่ยไปทั้งเดือนเลยได้ไหมวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์นั้น อารมณ์ที่คุณปรารถนาถ้าหากว่าคุณทำมาได้นานพอคุณจะพบเลยว่าที่อาจารย์พูดย้ายภูเขาได้ เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาได้ทำให้ ภูเขาตันๆลูกหนึ่งนะขุดนะเอาดินเอาหินที่ไม่ใช่อะนะ ออกไปทิ้งมันก็เหมือนกับเขาย้ายภูเขาแล้วเพราะเขาได้สร้างนะถนนที่ผ่านภูเขาด้วยอุโมงค์นั้นได้ นี่ความหมายของการย้ายภูเขาได้เข้าใจไหม ย้ายภูเขาได้ถ้า อารมณ์ของคนคนหนึ่งที่มีความแน่วแน่ขนาดนั้น ย้ายหินผานั่นสร้างอุโมงค์ทั้งอุโมงค์ได้อาจารย์บอกเลยว่าไอ้ที่อาจารย์เล่าให้คุณฟังมันจะเป็นความจริงคุณอยากจะได้อะไรสร้างอารมณ์นั้นขึ้นมาและอยู่กับมันให้สม่ำเสมอสักนิดหนึ่ง ชัดเจนนะขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวมาให้อาจารย์แล้วเราพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนเลยขอให้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านด้วยกันทุกท่านเถิด I love you แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ